สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะ เดี๋ยวจะมาดูวิวัฒนาการกันหน่อยมะ อะไรอะเอ หลิงออมเดี๋ยวนี้มีแต่คำว่าเราพิสูจน์โดย หลิงหลิงควงนะคะนะ เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์เลยก็ว่าได้ เห็นเขาเล่าสู่กันฟังในหมู่ inter fan แล้วก็เหล่า FC คนไทยด้วยแหละ ใช่ไหม บอกว่าคือเพียงเธอตอนจบเนอะโอ้ยยังมีหลากหลายเหตุการณ์ที่ว่าจะต้องเมาส์กันแซบเลยอะนะ เพียงเธอตอนจบ เรื่องของเรื่องก็คือเขาบอกว่าพี่หลิงน่ะ ในตอนจบของเดี๋ยวนะ ไหนเดี๋ยวเอมาดูนิดหนึ่ง อันนี้บอกว่าใน ตอนความข้อเท็จจริงก็คือในตอนจบของใจซ่อนรักพี่หลิงเขียนข้อความขอบคุณเอาไว้อย่างยาวมาก และนั่นเป็นครั้งแรกที่พี่หลิงใช้คำว่า love you กับน้องออม จริงเหรอคะ ขี้เกียจไปย้อนอ่ะ ไม่รู้ต้องย้อนโอ้ต้องปีก่อนเลยอ่ะ จริงเหรอ นะเขาอ้างอิงไปถึงใจซ่อนรักนะ ตอนนั้นใจซ่อนรักตอนจบพี่หลิงเขียนข้อความไว้ยาวเหยียด และนั่นเป็นครั้งแรกที่พี่หลิงพูดคำว่า love you กับน้องออมว่ะ เขาบอกเงี้ย บอกพอมาถึงปีนี้นะ แม้จะไม่ได้เมนชั่นถึงน้องออมอะไรโดยเฉพาะเจาะจง แต่แทนที่ นะคะ น้องหลิงจะเขียนข้อความขอบคุณ ไหน เดี๋ยวเอาใหม่นะ ปีนี้ในเพียงเธอเนี่ย น้องหลิงไม่ได้พูดถึงไม่ได้เอ่ยชื่อถึงน้องออมเลยโดยเฉพาะนะ แต่กลับเขียนข้อความขอบคุณ นะ ใช้คำว่าเราอะแทนคำว่าหลิงออมอะ เพื่อแสดงความขอบคุณทุกคนที่ได้ร่วมงานกับ ทั้งคู่ และมอบโอกาสให้ทั้งคู่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Only You และ support หลิงออมเสมอมา นี่แสดงให้เห็นถึงอะไร แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งมาก ไม่มีคำว่าฉันอีกต่อไปแล้วในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ มันกลายเป็นคำว่าเรา ตั้งแต่เมื่อไร วิวัฒนาการอ่ะ จากใจซ่อนรักตอนจบ เขาบอกนั่นคือครั้งแรกที่พี่หลิง พูดคำว่า love you กับน้องออม แต่พอมาถึงเพียงเธอ ไม่มีคำว่า I I U U อะไรแล้ว มีแต่คำว่า we we เรา โอ้วิวัฒนาการของหลิงออม เป็นจนีนี่เอง อันนี้คือการตั้งข้อสังเกตของ inter fan จ้า ไหนมาดูหน่อยสิแต่ละคนพออ่านข้อความนี้แล้วยังไง ใครคะใครรู้บ้างจริงไหมว่าตอนใจซ่อนรักตอนจบพี่หลิงก็พูดคำว่า love you love you ใส่น้องออมเองจะไม่ได้แล้วความจำสั้นเหมือนปลาทองเลยนะเขาบอกแต่พอมาเนี่ยข้อความยาวๆของ เพียงเธอครั้งนี้พี่หลิงก็เขียนยาวอีกนะถือว่ายาวแล้วสำหรับคนอย่างพี่หลิงปกติพี่หลิงจะแบบพูดอะไรแล้วจบในประโยคอะไรอย่างเงี้ย ไม่มาเขียนเป็นพารากราฟอย่างนี้หรอกนะอ่ะเมื่อวานตอนจบนะคะเพียงเธอพี่หลิงเขียนว่า มาถึงตอนจบแล้วกับซีรีส์เพียงเธอรอบนี้ขอย้ายมาอยู่ใน X บ้าง ขอบคุณทางช่อง3ที่ให้โอกาสหลิงออมเล่นซีรีส์เพียงเธอด้วยกัน อ่ะนะจุดหนึ่งแล้วนะ ขอบคุณช่อง3ให้โอกาสหลิงออมเล่นซีรีส์เพียงเธอด้วยกันไม่ใช่หลิงแล้วนะเป็นหลิงออมก็คือ นะก็คือเขาทั้งคู่อ่ะ นะคุณแต่เอาจริงๆถ้าวิเคราะห์ตรงนี้นะถ้าเป็นแค่เพื่อนกันอะ เราจะขอบคุณแทนเพื่อนเราด้วยป่ะแน่นอนถ้าเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากอย่างนั้นหลิงออมต้องเป็นเพื่อนที่สนิท กันมากถึงได้ไปขอบคุณแทนน้องออมด้วย ใช่ไหมถ้าไม่สนิทกันจริงไม่ได้มีความ สัมพันธ์รู้สึกถึงความสัมพันธ์ฉันญาติมิตรแต่เราจะไม่ขอบคุณแทนเขาอะ นี่ขอบคุณดั่งคนในครอบครัวเป็นญาติมิตรกันอะใช่ไหมขอบคุณทางช่อง3ที่ให้โอกาสหลิงออมเล่นซีรีส์เพียงเธอด้วยกันขอบคุณแทนนะก็ขอบคุณแทนน้องออมด้วยคือถ้าไม่สนิทกันจริงไม่พูดนะถูกไหมต้องสนิทแบบดุจญาติมิตรด้วยนะ ขอบคุณพี่ดิวที่คอยดูแล support พวกเราเสมอค่ะดอก2คอยดูแล support ขีดเส้นใต้พวกเราเสมอค่ะ ขอบคุณพี่นายดีใจที่ได้ร่วมงานกับทีมเดิมอีกรอบค่ะอบอุ่นเหมือนเดิมขอบคุณนักแสดงทุกๆคนที่ทุ่มเทให้กับซีรีส์เพียงเธอ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะคะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่จับมือกับเราอาขีดเส้นใต้เราครั้งที่3ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่จับมือกับเราไปด้วยกันนะคะคอย support พวกเรามาจนถึงตรงนี้ พวกเราดอกที่4สุดท้ายถ้ามีผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ เราทุกคนน้อมรับทุกคำติชม เราทุกคนประโยคสุดท้ายยังไม่ขีดเส้นใต้เพราะว่าเราทุกคนพี่หลิงน่าจะออกตัวแทนทีมงานทุกคนนะ เราทุกคนน้อมรับถ้าเป็นแค่หลิงออมน้องหลิงน่าจะเขียนว่าเราทั้งคู่ป่ะแต่นี่เราทุกคนก็คือพี่หลิงแทนตัวว่ากับทีมงานด้วยเราทุกคนน้อมรับทุกคำติชมและขอบคุณแฟนๆช่อง3ทุกคนที่เปิดใจให้กับเพียงเธอด้วยค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะหลิงออม Only You Final EP #เพียงเธอตอนจบ นะคะ ไหนมาดูคอมเมนต์กันบ้างสิคอมเมนต์ว่ายังไง กับคุณพี่ท่านนั้นที่ตั้งข้อสังเกตว่าวิวัฒนาการนะคะจากใจซ่อนรักมาถึงเพียงเธอ นะมันยังไงมันเห็นด้วยกับเขาไหมหรือว่า เจ้าของโพสต์นี้คิดมากไป มาดูกันหน่อย อันนี้บอก จาก I มาสู่ V เป็นเรื่องราวความรักที่ยาวนานเธอ Long Love Story นะคะ เอาจริง ถ้าความรักหลิงออมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับพวกเหล่า FC คนรักหลิงออมก็ร่วมเดินทางมากับน้องตั้งแต่ต้นเนาะ โดยเฉพาะแม่ๆกลุ่มแรกเลยอะที่แบบ ปั้นน้องมาตั้งแต่ใจซ่อนรักยังไม่ on air ด้วยซ้ำนั่นแหละนะ ตัวจริงเสียงจริงเห็นตั้งแต่ต้นเห็นตั้งแต่หลิงออมยังเป็นอะไร <laughs> เป็นเซลล์ใช่ไหมเป็นเซลล์อยู่เลยอะยังไม่ได้ถือกำเนิดมาเป็นแบบเป็นตัวเป็นตนอะไรเลยอะก็คือก็ปั้นน้องมาตั้งแต่ตรงเนี้ย มาถึงณจุดนี้ได้นี่ก็ต้องนะ เอว่าแม่รุ่นแรกอะแม่ยุคแรก แม่อะไรนะ แม่เวอร์ชันแรกแม่หลิงออมเวอร์ชันแรกคงจะภาคภูมิใจที่น้องมาไกลถึงตรงนี้อะ มันคล้ายๆว่ามันลุ้นแล้วมันขึ้นอะคือปั้นคู่นี้แล้วมันขึ้นแล้วมันโอ้โหนะสุดยอดของผลงานที่ทำได้ เนาะ อีกคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาบอกว่า หลิงออมทำให้ฉันรู้สึกโสดมากเดี๋ยว <laughs> คนโสดยิ่งรู้สึกโสดไปกันใหญ่เลยใช่ไหมฟังข้อความพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยหลิงออมทำให้ฉันรู้สึกโสดมากเลยเป็นไงคะความรู้สึกโสดมากเลย นะคือโสดอยู่แล้วนะมาเจอหลิงออมก็ไปยิ่งรู้สึกโสดเข้าไปใหญ่ นะ อันนี้บอกโอ้โหตรงนี้คือหนาวเยอะหนาวอย่าเยือกเลยอะเจอข้อความหลิงออมเข้าไปคือคนโสดส่วนมากจะเปรียบเลยว่าหนาวใช่ไหมพอมาเจอข้อความหลิงออมเขาแบบเขาสื่อถึงการเขาส่งความรักดีๆให้กัน หนาวเลยจ้าคนโสดทั้งหลายหนาวเลยจ้ายิ่งรู้สึกโสดเข้าไปอีกอะไรจะตอกย้ำความโสดฉันได้ขนาดนี้นะเธอ แท้จริงแล้วใดๆมันก็คือ Secret of us ไงความลับของเราของหลิงออมเขาล่ะ หรืออาจจะเป็นความรักของเราก็คือทั้งหลิงออมแล้วก็คนรักหลิงออมก็ด้วยนะ รู้กันอยู่แค่วงเนี้ยนะคะใครบอกเขารู้กันทั้งโลกแล้วนะใช่ไหม อันนี้บอก oh my god ใช่แล้วล่ะในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่า นี่คือสิ่งที่ฉันและสามี จะประกาศ บางสิ่งบางอย่างให้ทุกคนได้รับรู้เดี๋ยวอะไรเกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไร คล้ายๆว่าเขาสวมบทว่าพี่หลิงเป็นสามีเขาเหรอว่านี่และประมาณว่า oh my god ในที่สุด ฉันก็มีบางสิ่งบางอย่างระหว่างฉันกับสามีฉันที่อยากจะประกาศให้ทุกคนได้รับรู้คือสวมบทว่าพี่หลิงเป็นแฟนเขาใช่ไหม เล่นมุกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม นะเขาบอกโอ้โหแล้วทวิตของน้องออมเขียน I love you หลิงหลิงเค โคตรจะเป็นคนสุดแสนสวีทเลยอะในโลกใบนี้คือน้องออมอะนะรักก็บอกรักไปเลยค่ะง่ายๆตรงๆแบบน้องออมดีนะI love you ลิงลิงควงเขาพูดมาแต่ไหนแต่ไรเขาพูดตั้งแต่ใจซ่อนรักจนเพียงเธอเขาก็ยังพูดเขาบอกโคตรจะเป็นคนที่หวานสุดๆในโลกใบนี้เลยอะนะ ไหน เขาบอกว่าตั้งแต่ EP แรกเริ่มต้นนะคะ น้องก็น่ารักสุดน่ารักอย่างนี้มาโดยตลอด นะ ไหน เพราะความน่ารักของหลิงออมอย่างนี้แหละ ก็เลยตกทุกคนได้เนอะ เขาบอกว่า ฉันอ่านทวิตของหลิงหลิงแล้วรู้สึกว่าหลิงหลิงกำลังตกหลุมรักอย่างจริงจัง นั่นหมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าความสัมพันธ์หลิงออมแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้น จริงค่ะ นะ อันนี้บอก จากตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนจบ และตั้งแต่จาก I มาถึง us โคตรดี วิวัฒนาการหลิงออมไง จากตั้งแต่แรกเริ่มมาจนถึงตอนจบ และจาก I มาถึง us โคตรดี นะ ไม่มี I ไม่มี you แล้วมีแต่ us นะคะ ไหน อันนี้บอก อันนี้พยายามจัดยอดเทรนเนอะ ให้ไป 10 ล้านกันเลยใช่ไหม ล่าสุดเอเห็น 5 ล้านหรอ แต่ตอนที่เอทำคลิปอยู่นี่นะ แต่ตอนที่คลิป on air ก็ไม่แน่ใจว่ายอดไปถึงไหนแล้วนะ ยอดเทรน เขาบอกว่า เธอพูดได้ make sense มาก โคตรอัจฉริยะ คือจับสังเกตได้ไงอะนะ หลิงออมเป็น หลิงออมคือที่สุด อย่างนี้ หลิงออมคือที่สุด การได้ดูหลิงออมนะ วิวัฒนาการใช่ป่ะ จากตอนแรกๆที่แบบสัมผัสกันเล็กๆน้อยๆ แบบยังไม่มั่นคง ไม่แน่ไม่นอน ไปสู่การสัมผัสที่เริ่มจะแยกจากกันไม่ได้ แล้วก็นำมาสู่การใกล้ชิดกันอย่างสมบูรณ์แบบ วิวัฒนาการนี้ฉันมีความสุขมากเลย คือเหมือนทุกคนได้เติบโตพร้อมกับความสัมพันธ์ของน้องที่เติบโตขึ้น คือโตมาด้วยกันกับหลิงออมอะ ความสัมพันธ์ของน้องที่โตขึ้นทุกวันทุกวัน แฟนคลับหลิงออมก็เดินทางมากับน้อง คือเห็นการเจริญเติบโตในความสัมพันธ์ของน้องมาตลอดอะ มันก็เหมือนกับพ่อแม่ที่ได้เห็นลูก เหมือนกับเห็นลูกแบบเติบโตทุกวันทุกวันจนน้องสำเร็จการศึกษาแต่งงานมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกแม่แม่หลิงออมก็ประมาณนั้นอะ เอคิดนะ ใช่ไหม คือเห็นเขาตั้งแต่ต้นนะคะ จากแบบไม่ค่อยคนนึงชอบสัมผัส คนนึงไม่ชอบสัมผัส จะมาสู่การสัมผัสที่แยกจากกันไม่ได้ เดี๋ยวก็สัมผัส เดี๋ยวก็จูบ เดี๋ยวก็หอม อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันก็มาไกลอ่ะ มันก็มากับน้องอ่ะ นะ เนี่ยเขาบอกหลิงออม is real หลายคนบอก โอ้โห โคตรมีความหมายลึกซึ้งเลยอ่ะ เราเดินทางกันมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ พอเราเดินมาไกลแล้วพอมองย้อนกลับไป เอ้ย ฉันเดินมาไกลแล้วนี่หว่า ใช่ป่ะ นะ บางทีการที่เราเดินเดินทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่างานหลิงออมมีอีเวนต์ตลอด พอซีรีส์เพียงเธอจบมันก็ได้เวลาย้อนทบทวนสิ่งที่เราเดินทางผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละวี่แต่ละวันพอมองย้อนกลับไป เฮ้ย เราเดินมาไกลจากจุดเริ่มต้นเยอะเลยนะ อันนี้แม่แม่หลิงออมเขาก็ฟีลได้ เอก็รู้สึกได้เหมือนกันนะ เขาบอกเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแต่ส่งผลกระทบอย่างมหาศาล นะ จริงๆทุกวี่ทุกวันคุณค่อยๆ กระเชิบกระเชิบกระเชิบเข้ามาสิค่อยๆแบบกระดึบกระดึบเข้าไปในความสัมพันธ์น่ะ ไม่ได้เข้าไปแบบจู่โจมแต่ค่อยๆนะคะใกล้ชิดกันใกล้ชิดกันสนิทกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนำมาสู่ส่งผลกระทบแบบมหาศาลเนาะ อันนี้บอกเห็นด้วยกับมุมมองของเธอใช่หลิงออมหนึ่งเดียวเธอหลิงออมเป็นหนึ่งเดียวหลิงออม is real นั่นก็อีกอันหนึ่งแล้วนะต่อไปเขาจะชอบบอกว่าหลิงออม is unique นะหลิงออม ไม่ใช่เขาบอกหลิงออม is unity เขาชอบใช้คำนี้หลิงออม unity อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกปีนี้แต่งงานกันเลยเดี๋ยวใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็นเด้อ นะชอบบอกว่าหลิงออมเป็นหนึ่ง they are as one หลิงออม unity รวมกันเป็นหนึ่งเดียวเนาะ เพิ่งรู้อ่ะพอมองย้อนกลับไปการเติบโตของหลิงออมมันน่าจึ้งมากน่าจึ้งจริงค่ะมองย้อนกลับไปคือเดินมาไกลเหมือนกันนะคนรักหลิงออมอ่ะ มันยังมีข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งว่าน้องออม repost อีกด้วยอ่ะรู้สึกเหมือนว่าหลิงออมเขาจะอยู่ด้วยกันนะตอนที่หลิงหลิงทวิตข้อความนั้นน่ะ มันจะเป็นช่วงที่เขากอดกัน แล้วเราเวลาเขานอนด้วยกันปะเธอเดี๋ยวเขาอยู่คนละบ้านค่ะแล้วเอไปรู้ได้ไง คืนนั้นเขาอาจจะนัดกันดูตอนจบด้วยกันก็ได้ อาจจะนอนเดี๋ยวไม่รู้อย่าไปเต้าข่าวอย่างนั้นไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราต้องการข้อเท็จจริงไม่เอามโนนะ <laughs> ไปเรื่อยอะไปเรื่อยไหนมาดูนะบอกว่า เดี๋ยวนะ ทำให้ฉันนึกไปถึงสัมภาษณ์ตอนที่น้องออมบอกว่า มีคนที่รุ่นพี่เหรอเขาใช้คำว่า older นะโทรศัพท์มาหาหลิงออม และเธอคิดว่ามันน่ารักตอนไหนอะ มาเขาบอกว่าประมาณว่าหลิงออมเป็นหนึ่งแยกจากกันไม่ได้ตอนไหนอะสัมภาษณ์น้องออมตอนไหนอะเอก็ น้องสัมภาษณ์เยอะนะเอยังดูไม่ครบเลยอะสารภาพเลย นะ ริม interview ของน้องออมที่น้องออมบอกว่ามีคนโทรมา แล้วก็อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเอจำได้ละ คล้ายๆว่าตอนนั้นเอว่าน่าจะอันนี้แน่เลยน้องออมแล้วว่าน้องออมรู้สึกแบบเอ้ยตอนนั้นไปงานไหนไม่รู้อะแล้วมีคนแก่อะมีอย่าเรียกว่าคนแก่ตบปากจับคายนะมีผู้สูงอายุจะต่างกันไหม ประมาณว่ามี รุ่นพี่แล้วกันรุ่นพี่ที่อายุเยอะหน่อยนะก็มาทักน้องออมว่า หลิงออมคือเรียกน้องออมว่าหลิงออมอ่ะ ไม่ได้โทรศัพท์นะ call ในที่นี้ไม่ใช่โทรศัพท์ จำได้ละน้องออมเคยสัมภาษณ์ว่า มีคนอ่ะมาเรียกน้องออมว่าหลิงออมนะแล้วน้องออมบอกว่ามันน่ารักมากเลยคือแบบ มีหลิงต้องมีออมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่รู้แหละเป็นเหมือนกันนะไม่รู้คนไหนหลิงคนไหนออมแต่รู้ว่าเนี่ยคือหลิงออมแต่ไม่รู้คนไหนหลิงคนไหนออมอ่ะแต่อันเนี้ยคือหลิงออมบอกมันน่ารักน้องออมชอบ นะชอบให้คนเรียกน้องออมว่าหลิงออมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมันน่ารักนะคะ ก็หลิงออมอ่ะเป็นหนึ่งเดียวกันนะ และเอาจริงๆพวกเราแฟนคลับก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะหลิงออมเองต่างหาก ที่เขาทำให้มันเป็นอย่างนั้นไปเองถามว่าแฟนคลับทำอะไรไหมแฟนคลับก็ชงวะเรียกว่าชงได้ไหม ชงเสิร์ฟแล้วมันก็ออกมาเป็นอีรูปแบบนี้ไม่หรอก เขามีเคมีบางอย่างที่เขาจะไปในเวนั้นอะพอชงมันก็เลยขึ้นไงขึ้นฟองเดี๋ยวนี้พูดถึงอะไรอะความสัมพันธ์หลิงออมหรือกาแฟหรืออะไรขึ้นฟองด้วยประมาณนั้นนะ เขาบอกโอ้โหพี่หลิงนี่ตกหลุมรักหนักมากนะโรแมนติกสุดๆความสัมพันธ์ของหลิงออมเป็นอะไรที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้ไม่มีใครไปแย่งที่ของกันและกันได้อะ ถึงตรงนี้แล้วฉันจะไม่แปลกใจเลยถ้าวันหนึ่งหลิงออมประกาศข่าวดีพร้อมกัน ลุ้นเนาะคนลุ้นกันทั่วโลกเลยเนาะ ไหนเขาบอกต่อไปนี้หลิงออมจะไปในรูปแบบพหูพจน์หุยแกมมาก็มาอะไรคือพหูพจน์คะเอ อย่าให้เอต้องเท้าความยาวนะเอกพจน์ก็หมายถึงหนึ่งเดียวป่ะพหูพจน์หมายถึงแบบหลายๆอ่ะหลายอันหลายอะไรอ่ะนะบอกต่อไปหลิงออมอ่ะ เป็นพหูพจน์แล้ว ไม่ใช่หลิงไม่ใช่ออมก็คือเราเราก็คือมากกว่าหนึ่งคนก็เป็นพหูพจน์ไงคุณโอ้โหคนนี้มาในรูปแบบต้องเป็นครูสอนแกมมาอะไรแน่เลยแม่พหูพจน์เลยเว้ยไม่ได้ยินคำนี้นานมากแล้วนะ อันนี้บอกโอ๊ยเราก็รู้เลยอยู่แล้วอ่ะก็พวกเขามาด้วยกันไม่เคยแยกออกจากกันเลยอ่ะ นะคะ บอกโอ้โหนี่มันทำให้ฉันรู้สึกฟีลทุกอย่างเลยนะมันเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ในการก้าวข้ามจากชั้นจากคำว่า I ไปสู่ us สู่ we อะไรอย่างเงี้ย นะ หลิงออมคือเรื่องจริงคือแต่ละคนคือ จึ้งอ่ะจึ้งแล้วยิ่งพี่หลิงเป็นคนเขียนด้วยอ่ะคือพี่หลิงเขาเป็นคนค่อนข้างละเอียดเขาจะเขียนเขาจะโพสอะไรเขาจะกรองมาเป็นอย่างดีอ่ะเขาไม่ได้แบบโพสต์ไปโดยที่ไม่คิดอะไร ทุกคำพูดของพี่หลิงอ่ะคือคุณไปตีความได้เขาเขียนอะไรสักคำสักประโยคมันจะมีความหมายอะไรอยู่ในนั้นที่เขาตั้งใจกลั่นกรองออกมาแล้ว ว่าโอ้เธอ โพสต์นี้มีประโยชน์มากเลยเหรอคะที่นับคำว่าเราใช่ไหม บอกใช่ใช่ใช่ฉันก็สังเกตเห็นเหมือนกันว่าพี่หลิงใช้คำว่าเราตลอดเลยในฐานะหลิงออมอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉันก็เห็นหลายคนเห็นในสิ่งนี้เนาะหลายคนเห็นค่ะเขารู้เขาเห็นนะคะเขาสังเกตได้ นะ นี่จะบอกเลยนะฉันก็สังเกตเห็นเหมือนกัน สังเกตเห็นอะไรจ๊ะสังเกตว่า they are as one พวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน โคตรแข็งแกร่งอะนะอ่ะเป็นไงคะคลิปนี้นะวีดวิวมาวีดวิวมาวีดวิวเนาะ คือประเด็นมันคือพี่หลิงเขียนด้วยไงมันก็เลยดูแล้วแบบมันให้อัตราความน่าเชื่อถือน่าจึ้งอะไรแบบ 100% เต็มอะว่าพี่เขาคือเขาจะเขียนอะไรเขาจะกลั่นกรองมาเป็นอย่างดีแล้วอะเพราะพี่เขาจะเป็นคนค่อยๆละเมียดไงเข้าใจปะเขาจะไม่ใช่แบบเอาเร็วเอาเร็วเข้าว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนละเมียดละเอียดในทุกคำยิ่งเป็นการพิมพ์หรือการเขียนอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะค่อนข้างว่าใช่ป่ะพวกเราก็เหมือนกันพูดอะบางทีมันยังหลุดพูดโป๊ะแตกอะไรได้ง่ายแต่การเขียนหรือการ พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องกลั่นกรองแล้วกลั่นกรองอีกกว่าจะกด enter แล้วก็โพสเข้าไป คิดนะคิดนะ คิดงี้นะอ่ะสำหรับทุกท่านคิดเห็นว่าไงคะเป็นไงวิวัฒนาการของหลิงออมเป็นไงคะโอเคป่ะนะจากวันนั้นนะคะ ที่ใช่ไหมที่เจ้าของโพสต์บอกจาก love you จากใจซ่อนรักแต่มาวันนี้ I ไม่มีมีแต่ us นะมีแต่ we โอเคคิดเห็นกันว่ายังไงสังเกตเห็นณจุดนี้ด้วยไหมยังไงมาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ